ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์เพื่อความมั่นคงของประชาชน ช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการลุงสมชายสบายดี
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับรายการลุงสมชายสบายดีนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 18 เดือนกรกฎาคมปี 2558 นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับเราเนี่ยอยู่กันที่บ้านสี่เสาเทเวศนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยจะเป็นคิวของคุณลุงสมชายเนี่ยนะครับที่จะต้องมาสถานสัมภาษณ์พิเศษกับทางรายการของเราแต่เนื่องด้วยว่าคุณลุงสมชายเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะมาให้สัมภาษณ์กับทางรายการของเราได้สาเหตุเราก็ไม่รู้แหละครับหลังจากที่มีการแปรพระราชฐานจากพระราชวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กลับมาที่โรงพยาบาลราชเนี่ยผลปรากฏว่าวันนี้เนี่ยลุงสมชายก็หายไปเสียแล้วข่าวเนี่ยก็ ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไรทางเราเนี่ยก็ทำหนังสือไปที่สำนักวังเนี่ยนะครับเพื่อที่จะขอพระราชทานสัมภาษณ์พิเศษ แต่ก็ไม่มีการตอบรับหรือว่ามีการพูดคุยแต่ประการใดวันนี้จึงจำเป็นครับที่จะต้องมาขออนุญาตนะฮะผู้เฒ่าแห่งบ้านสี่เสาเทเวศครับเปรมนะฮะเพื่อที่จะมาขอสัมภาษณ์พิเศษเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่ด้วยกันแล้วครับสวัสดีครับเปรมครับ
สวัสดี ประชาชนผู้รักชาติรักแผ่นดินปกป้องสถาบัน รวมเฉพาะเด็กที่น่ารักอาชีวะปกป้องสถาบัน ก่อนอื่นฉันขอตำหนิเธอเรียกฉันผู้เฒ่าผู้เฒ่าเลยนะ
ครับ
ฉันยังไหวอยู่นะ พี่น้องโดยเฉพาะหนุ่มๆลำบึกลำบึกทั้งหลายอย่าไปฟังมานะ ป๋ายังหนุ่มไม่ใช่ผู้เฒ่านะ
ฮะ ฮะ
ส่วนเรื่องของลุงสมชายป้าสมจิต โปรดฟังดังนี้นะ ข้าพเจ้าเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดที่สุด
ครับ
ข้าพเจ้าขอยืนยันนะว่าลุงสมชายสบายดี
สบายดี
ส่วนป้าสมจิตสบายสุดๆในชีวิตไม่เคยสบายขนาดนี้
ยังไงฮะที่บอกว่าคุณลุงสมชายเนี่ยสบายดีเพราะว่าหลังจากที่กลับจากพระราชวังไกลกังวลเนี่ยแปรพระราชฐานมาอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชรู้สึกว่าคุณลุงสมชายหายเงียบไปเลยหรือแม้แต่กระทั่งฉายาลักษณ์ที่เคยตั้งไว้ที่ชั้นล่างเนี่ยเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้ามาถวายพระพรเนี่ยวันนี้ก็มีการยกออกไปไม่มีการให้พี่น้องประชาชนหรือหน่วยงานราชการใดๆเข้ามาถวายพระพรมันยังไงฮะ คุณลุงสมชายเป็นยังไงบ้างฮะ
เธอคิดดูนะ ออกมามันลำบาก ลำบากทั้งคนออกต้องเข็นออกมาต้องดามนั่นดามนี่รบกวนหมอรบกวนคนจัดท่ารบกวนสับเปลือต้องมัดนู่นมัดนี่กลัวมันจะห้อยมันจะตกมันสบายทั้งลุงสมชายสบายทั้งคนจัดแล้วก็สบายทั้งประชาชนประสงค์นิกร
ฮะ จัดอะไรฮะ
แต่ท่าไงเธอไม่รู้เวลาเขามัดสั่งมัดอะไรเนี่ยนะมันต้องเดี๋ยวนี้ใช้เกาะอ่อนเกาะแข็งเกาะอะไรมัดไม่รู้กี่ทีบางทีใส่ทั้ง3ตัว
ครับ
ไม่งั้นแล้วมันนั่งมันไหลไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ
อืม
ก็ผมขอยืนยันว่าลุงสบายดีและสบายทุกคนนะทุกคนสบายมาก
ฮะ
ไม่ต้องรบกวนนะ ส่วนป้าก็สบายสุดๆอย่างที่ไม่เคยเธอกลับไปเป็นเด็กอีกแล้ว
ฮะ
ปัญหาหนึ่งก็คือว่าตอนนี้นะยังไง ผมขอยืนยันว่า ลุงสมชายยังไม่ตาย
ครับ
เหตุผลที่ยังไม่ตายเพราะว่าผมไม่อนุญาตให้ตาย
<laughs> ทำไมถึงไม่อนุญาตให้ตายอ่ะ
มันตายกูก็ชิบหายที่ว่า อยู่ไปอย่างเงี้ยแหละถึงท่านไม่ว่างบอกคำเดียวท่านไม่ว่าง
ฮะ
ท่านต้องไปเฝ้าผู้มีพระคุณ
แหมแต่ป๋า
จำนวนมากเลยผู้มีพระคุณของท่านมันมีหลายคนเหลือเกิน
แต่มันก็มีกระแสข่าวที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยคุณลุงสมชายเนี่ยสวรรคตไปแล้วเนี่ยมันยังไงให้เกี่ยวกับกระแสข่าวนี้เนี่ย
ไม่ใช่สวรรคตท่านเพียงแต่ขึ้นสวรรค์ไป คุยกับผู้มีพระคุณอย่างเช่นในชิดในบุตรในเฉลียวในปีดีนะ
ฮะ
คนเราต้องรู้แทนคุณนะ พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าอยากจะย้ำนะ เราต้องทดแทนคุณแผ่นดินไหนเมื่อเป็นพระเจ้าแผ่นดินก็ต้องทดแทนคุณผู้มีพระคุณ
อืม
พวกชิดบุตรเฉลียวเนี่ยไม่ทดแทนมันไม่ได้นะ
ฮะ
ที่เป็นเจ้าทุกวันนี้ก็เพราะชิดบุตรเฉลียว
อืม
มันช่วยไว้ ในปีนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ให้ท่านได้พักผ่อน
ครับ
แล้วท่านไม่อยากรบกวนพระสงฆ์นิกรนะท่านไม่ออกมาเพราะท่านไม่อยากรบกวนแต่พระองค์ท่านเป็นห่วงมากๆเลยนะน้ำแล้งเนี่ย
ครับ
พระองค์ก็ทรงทำฝนเทียมนะ
อืม
แต่ว่าที่ตกมันก็เป็นเทียมจริงๆนะคือมันตกแต่ไอมันไม่มีน้ำนะ
ครับ
ต้องรอไปก่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะต้องเห็นใจว่าพระองค์เนี่ย รับทราบข่าวภัยแล้งทุกวันเลยพระองค์เนี่ยทรงสนพระทัยอย่างมากเลยนะ
ครับ อืม
ตอนนี้ว่าจะไปเข้าเฝ้านางเมขลา
ฮะ
ไปถามว่ามึงจะเอาไงทำไมมันแรงเหลือเกินนะ
ฮะ
จะให้กูไปปล่อยฝนปล่อยอะไรชื่อว่าไดออกไซด์ตรงไหน
ฮะ
เราก็ขอเรียนเตือนอย่างนึงนะ
ครับ
มีคนไปปล่อยข่าวว่าซิลเวอร์ไดออกไซด์ทำให้แผ่นดินถล่ม
อืม
ก็ผมขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะ
ฮะ
แผ่นดินถล่มเพราะว่าน้ำมันไม่มี
อืม
แรงดันน้ำมันไม่มีนะ ไม่เกี่ยวซิลเวอร์ไดออกไซด์ ซิลเวอร์ไดออกไซด์กินได้
ครับ
ซิลเวอร์ไดออกไซด์ที่ทำหุ่นเทียมนะถ้าไม่เชื่อลองซื้อมากินดูก็ได้นะ
<laughs> แล้วใครจะกล้าเหรอฮะ
ถ้าไม่เชื่อต้องพิสูจน์ใช่ไหมล่ะ
เอ๊ะป๋าผมถามนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของน้ำแล้งเนี่ยเพราะว่าเห็นป๋าพูดเกี่ยวกับเรื่องสภาพอากาศเนี่ยนะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าจะแล้งน้ำในเขื่อนเนี่ยตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ 20% ก็จะเหลือไว้ใช้อีกได้เพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเนี่ยนะ คุณลุงสมชายเนี่ยเห็นบอกว่าพระองค์เนี่ยทรงมีอัจฉริยภาพสามารถที่จะบริหารจัดการน้ำแต่ว่าก็เห็นเขื่อนเนี่ยที่ไปสร้างกันเนี่ยมีเยอะแยะมากมายทั้งเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนภูมิพลเขื่อนนั่นเขื่อนนี่เนี่ยแต่ถามว่าประเทศไทยเนี่ยทำไมน้ำมันยังแล้งอยู่เหมือนเดิมอะฮะไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำแล้งน้ำท่วมให้กับพี่น้องประชาชนได้เลยเหรอ
มันเป็นเรื่องของบุญกรรม
ฮะ
คือต้องยอมรับพระองค์เนี่ยทรงมีบุญมาก แต่สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
ฮะ
คนไทยบางคนมันทำบาปทำกรรม
อืม
ฆ่าสัตว์ฆ่าปลานะมันต้องรับเวรรับกรรม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนพระองค์ก็ช่วยได้บางคนก็ช่วยไม่ได้เพราะว่ากรรมมันมาบัง
อืม
ที่สำคัญนะจะให้ทำแบบเดิมไหมล่ะ
ฮะ
เรามีวิธีแก้ฝนแรงได้หลายอย่าง
มีวิธีอะไรบ้างฮะ
นอกจากฝนเทียมแล้วก็มีการแห่นางแมว แห่นางแมวถ้าเราทำเธออย่าหัวเราะนะ
<laughs> ฮะ
ทำให้มันถูกต้องนะมันแก้ได้
อืม
แห่นางแมวเธอดูทีวีวันก่อนไหมแห่มันก็ตกมาสองหยดสองหยดนะตก
ครับ
แห่นางแมวเสร็จแล้วถ้ายังไม่ได้ผลนะ ต่อไปพระองค์จะมีการโปรดเกล้าให้สร้างพระคันธราช
พระคันธราชคืออะไรอ่ะ
พระคันธราชคือพระปางขอฝน
อืม
เราจะทำแจกทุกจังหวัดเลย
ฮะ
นะทุกจังหวัดแล้วก็สอนวิธีจะมีคนไปแนะนำเทคนิคการสวด
ครับ
ถ้าสวดถูกต้องฝนก็จะตก
อืม
ถามว่าตกเมื่อไหร่ก็ตกตอนที่มันตกนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ
<laughs>
เธออย่าหัวเราะอันนี้เป็นประเพณีไทยสมัยรัชกาลที่4ที่5เนี่ยนะ
ฮะ อืม
พระองค์มีความคิดที่ ก้าวล้ำทันสมัยมาก
ครับ
มีการทำพระคันธราชเนี่ยคือพระปางขอฝนแจกชาวบ้าน
อืม
ชาวบ้าน ยังไม่ได้ผลอีกก็ทำพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
ครับ
พืชมงคล
อืม
พืชมงคลก็คือเป็นมงคลแก่พืช
ครับ
คิดดูถ้าพระเจ้าอยู่หัวไม่ส่งฟ้าชายหรือส่งใครมาทำพิธีนะ
อืม
มันจะแรงหนักกว่านี้อีก
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องสำนึกว่า มันแรงขนาดนี้ดีแล้วนะถ้าไม่ทำพืชมงคล ถ้าพระองค์ไม่ทำเขื่อนพระองค์ไม่ทำซิลเวอร์ไดออกไซด์ฝนเทียม มันจะแรงหนักกว่านี้อีก
อืม
เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนทั้งหลายจงสำนึก
ฮะ
ในพระกรุณาธิคุณที่เราแล้งดีแล้ว
อืม
ถ้าพระองค์ไม่โปรดประทานพรมันจะแล้งหนักกว่านี้
แม้แต่พูดถึงว่าการที่เอาสารเคมีเนี่ยไปโปรยในอากาศแล้วก็บอกว่าฝนมันจะตกเนี่ยถามว่าไอ้ฝนที่มันตกลงมาเนี่ยมันสามารถที่จะกำหนดจุดตกได้ไหมและไอ้ความคุ้มค่าในการที่เราจะต้องเอาสารเคมีเนี่ยขึ้นเครื่องบินแล้วก็ไปโปรยกันบนอากาศเนี่ยมันคุ้มค่ากับที่เราต้องเสียเงินไปหรือเปล่า
โบราณว่านะ คนทำสู้ฟ้าลิขิตไม่ได้
ฮะ
มันเป็นพรหมลิขิต
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเราก็ต้องดูว่าฝนจะตกตรงไหน
ครับ
นะเราก็ไปปลูกตรงนั้น
อ๋อ
ตรงไหนที่ฝนไม่ตกเราก็อย่าไปปลูก
แต่ก็เห็นว่ามีการไปโปรยสารเคมีอยู่แถวๆทางหนองคายแต่สุดท้ายก็ไปตกอยู่แถวเวียงจันทร์อยู่แถวประเทศลาวอย่างนี้เนี่ยตรงนี้จะว่าไงครับป๋า
ไม่ว่าเวียงจันทน์เขาเป็นคนเหมือนกันนะเราก็แบ่งๆเขาบ้าง
เอา
นะเป็นประเภทบ้านพี่เมืองน้อง
ฮะ
คือเรื่องฟ้าฝนเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องของบุญของกรรม
อืม
ท่านอุตส่าห์ประทานฝนมาแล้วเพราะอย่าลืมนะ
ฮะ
อย่าลืมเพลง สายฝน
อืม
พระพรหมท่านบันดาลให้ฝนหลัก
ฮะ
ถ้าไม่มีพระพรหมก็ไม่มีฝน
อืม
แล้วในหลวงเนี่ยเป็นพระพรหมนะเพราะฉะนั้นถ้าในหลวงไม่สั่ง
ครับ
ฟ้าฝนก็จะไม่ตก
อืม
อันนี้เราต้องสำนึกนะว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะ
ครับ
พระองค์ได้ มีพระราชดำรัสหลายครั้งหลายหน
อืม
แม้แต่ลุงสมชายป้าสมจิตก็เคยพูดว่าป่าคือชีวิต
ครับ อืม
ฝนฟ้าแล้งเราต้องโทษประชาชน
ครับ
ประชาชนไม่รักษาป่า
อืม
ประชาชนไม่รักษาต้นน้ำลำธาร
อืม
ประชาชน ถางไร่ถางป่า
ฮะ
แล้วเอาไปขายในทุนทำรีสอร์ท
แหมแต่ข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นไปตามนั้นนะเพราะว่ารู้สึกว่าสมัยก่อนเนี่ยก็ทางราชวงศ์ของไทยเนี่ยก็ให้ต่างประเทศเนี่ยเข้ามาทำสัมปทานป่าไม้หรือแม้แต่กระทั่งโครงการพระราชดำริเนี่ยอยู่ตามแถวภาคเหนือเนี่ยก็มีการตัดไม้ทำลายป่ามีการเอาพื้นที่ในโครงการพระราชดำริเนี่ยเอาไปปลูกฝิ่นเอาไปปลูกเกี่ยวกับพวกพืชที่จะเอาไปทำเป็นยาเสพติดอะไรต่างๆถามว่าตัวของประชาชนเนี่ยเป็นคนที่ไปตัดไม้ทำลายป่าหรือไม่ผมว่าไม่น่าจะใช่น่าจะเป็นทางราชสำนักแล้วก็เป็นพวกนายทุนและชนชั้นสูงซะมากกว่าหรือเปล่าครับ
เธอต้องหัดมองโลกในแง่ดีหัดมองในด้านที่มันเป็นคุณ เธอคิดดูนะ ถ้าพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยไม่ให้มีการสัมปทานป่าตัดไม้สัก
ฮะ
สมัยจอมพลสฤษดิ์หรือสมัยก่อนหน้านั้นเนี่ย
อืม
แผนที่ประเทศไทยสมัยนั้นเธอคงเกิดไม่ทัน
ฮะ
เขาเรียกว่าแผนที่ในธงใบแตงน้อย แต่ละภาคก็จะมีรูปภาพประกอบอย่างเช่นภาคกลางก็จะมีท้องนาปลูกข้าว
ครับ
ทางภาคใต้ก็จะมีเหมืองแร่ดีบุกปัจจุบันไม่มีแล้ว
อืม
มีเหมืองแร่ดีบุกมีประมง ทางภาคเหนือจะเป็นรูปช้าง ลากไม้สูง
ฮะ
ลากไม้สูงเต็มไปหมดเลยคือเราโค่นหมดเลยนะ
อืม
เราทำป่าไม้สูง
ครับ
แล้วพระเจ้าอยู่หัวก็มีบริษัททำไม้ศรีมหาราชา
อืม
ทำกระดงกระดาษตัดพวกนี้ไปทำ
ฮะ
ส่งออกไปขายต่างประเทศตอนสมัยที่ อังกฤษเยอรมันเข้ามาและการสี่ที่ห้าท่านก็มอบสัมปทานให้
อืม
สัมปทานก็คือว่ามึงตัดเท่าไหร่ตัดไปเอาเงินมาให้กู
ฮะ
เพราะสมัยนั้นเป็นสมัยที่กษัตริย์เป็นใหญ่
อืม
เธอคิดดูง่ายๆนะ ถ้าในหลวงรัชกาลที่4ที่5ที่6ที่7เนี่ยที่8ที่8ท่านข้ามไปที่9เนี่ยนะถ้าหากว่าท่านไม่ตัดไม้ มันก็เป็นป่าเต็มไปหมดแล้วจะเป็นเมืองได้ยังไง
อ่า ฮะ
เธอต้องเข้าใจนะต้องขอบใจในพระมหากรุณาธิคุณว่าพระองค์ทรงโค่นป่าจำนวนมาก
ฮะ
ไม่อย่างนั้นแล้วมันจะมีกรุงเทพได้ไง
เอาแล้วอย่างนั้นจะไปโทษประชาชนได้ยังไงล่ะว่าประชาชนตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็มาบอกว่าป่าเป็นชีวิตแต่ว่าสุดท้ายแล้วตัวของราชสำนักตัวของสถาบันกษัตริย์ก็ทำซะเองเกี่ยวกับเรื่องของการตัดไม้
ไม่ใช่อย่างนั้นเธอยังฟังไม่จบ ที่พระองค์ทรงตัดทำสัมปทานป่าไม้รากไม้ไม้สักทั้งประเทศเนี่ย
ฮะ
ก็เพื่อสร้างเมือง
อืม
จากนั้นพระองค์ก็หยุด
ครับ
แต่ประชาชนไม่หยุด
อืม
ประชาชนมันไปถางไปทำให้เกิดความเสียหายไม่เป็นระเบียบ
ครับ อืม
พระองค์เวลาพระองค์ให้สัมปทานให้ที ทั้งจังหวัดเลย มันเป็นระเบียบใช่ไหมมันสร้างเมืองได้ทั้งเมือง
<laughs> ฮะ อ่า
แต่ประชาชนมันทำเล็กๆน้อยๆมันดูแล้วมันไม่สวยงามไม่เป็นรูปร่าง
ฮะ อืม
ไม่เป็นระเบียบ
แต่อย่างถ้าเกิดว่าจะบอกว่าประชาชนทำเล็กๆน้อยๆเนี่ยประชาชนก็ไม่ได้เป็นคนที่ทำลายป่าเท่ากับตัวของกษัตริย์เองกษัตริย์ที่ทำลายป่ามากกว่าประชาชนซะอีกซึ่งประชาชนเนี่ยที่ไปตัดไม้ทำลายป่าเขาก็ไม่ได้ว่าจะเอาไม้เนี่ยเอาไปขายหรืออะไรเขาก็เอามาแค่สร้างบ้านเอามาใช้สอยอะไรธรรมดาตามปกติเนี่ย
มันเป็นความจำเป็นในบางครั้งพระองค์ก็ต้องถางป่าเพราะว่าเราจะสร้างเขื่อน
อืม ฮะ
เธอคงไม่รู้หรอกนะว่าการสร้างเขื่อนเนี่ยมันจะต้องเก็บน้ำ
ฮะ
แล้วสร้างเขื่อนต้องสร้างระหว่างภูเขา
อืม
ภูเขาสองลูกช่องที่แคบที่สุด
ครับ
เก็บน้ำได้มากที่สุดแล้วก็จะทำประตูกั้น
อืม
ในบริเวณนั้นเนี่ยไม้ก็จะจมน้ำ
ครับ
จมน้ำก็จะเน่า เน่าทำให้เกิดกลิ่นเหม็นรบกวนป่าเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
เราก็ต้อง ถางให้มันเตียนให้หมด
<laughs>
ถ้าคิดดูนะถ้าหากว่ามันเป็นป่ามีต้นไม้งอๆเต็มไปหมดเนี่ยนะไปขังน้ำเกิดใครกระโดดน้ำหัวไปตำตอตายหรือเปล่า
ฮะ อ่า แต่ ต้นไม้ที่ตัดไปเนี่ยมันกินพื้นที่เนี่ยอย่างเขื่อนใหญ่ๆอย่างเขื่อนภูมิพลเนี่ยก็กินหลายจังหวัดนะฮะไม่ว่าจะเป็นนครสวรรค์จังหวัดตากกินเลยขึ้นไปถึงเชียงใหม่เลยต้นเขื่อนก็อยู่ทางเชียงใหม่ทีนี้ถามว่าไอ้พื้นที่เนี่ยที่ถูกตัดออกไปเนี่ยมันเยอะกว่าที่ประชาชนทำลายป่าก็ถามว่าไอ้เขื่อนที่มันสร้างกันขึ้นมาเนี่ยที่บอกว่าทำลายป่าเพื่อที่จะสร้างเขื่อนเพื่อที่จะกักน้ำเนี่ยถามว่าเขื่อนณวันนี้เนี่ยมันสามารถที่จะแก้ปัญหาอะไรให้กับประชาชนบ้างสามารถแก้ปัญหาน้ำท่วมให้กับประชาชนได้ไหมสามารถแก้ปัญหาน้ำแล้งให้กับประชาชนได้ไหมวันนี้เนี่ยมันพิสูจน์กันแล้วว่าไอ้เขื่อนต่างๆที่เจ้าอยู่หัวเนี่ยที่ทำออกมาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาอะไรให้กับประชาชนได้เลยถามว่าไอ้พื้นที่ใต้เขื่อนท่วมยังไงมันก็ยังท่วมกันอยู่ทุกปีแล้งยังไงมันก็ยังแล้งกันอยู่ทุกปีแล้วถามว่าไอ้เขื่อนเนี่ยที่สร้างกันขึ้นมาเนี่ยมันสามารถที่จะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างอะครับ
เธอเข้าใจผิดถนัดนะก็ผมขอ ชี้แจงอย่าไปฟังนะไอ้ที่จุนโฮพูดมาทั้งหมดมันเป็นเรื่องไม่จริง
อืม
เป็นลักษณะพวก NGO ไอ้พวกนี้ทำลายการพัฒนา ต้องฟังให้ดีๆนะ
<laughs> ฮะ
ฉันจะเปรียบเทียบให้ฟัง ถ้าไม่มีเขื่อนนะมันต้องแรงกว่านี้จริงไหมทุกวันนี้ที่มันแรงแค่นี้เพราะมันยังมีเขื่อนแต่คิดดูว่าถ้าไม่มีเขื่อนมันจะแรงขนาดไหน
ฮะ อืม ฮะ
ถ้าเวลาน้ำท่วมถ้ามีเขื่อนมันท่วมมากกว่านี้
อืม
ต้องมองในด้านนี้
แต่ผมเห็นตอนที่น้ำท่วมใหญ่เนี่ยเขื่อนนี่ก็พยายามที่จะปล่อยน้ำออกมาเพื่อที่จะทำให้มันท่วมหนักกว่าเดิมนะฮะตอนที่คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกใหม่
อันนี้โทษไม่ได้พระเจ้าลงโทษ น้ำมันไล่คนเลว
ฮะ
พระเจ้าอยู่หัวบอกว่าอย่าให้คนเลวมีอำนาจปกครองประเทศ
อืม
พอดีน้ำมันฟังพระเจ้าอยู่หัวมันก็เลยไล่คนไม่ดีออกนอกประเทศ
ฮะ
ไล่คนไม่ดีออกจากอำนาจ
อืม
เธอคิดดูถ้าน้ำไม่ท่วมยิ่งลักษณ์มันยังอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ
ฮะ
ประโยชน์มันมีมากกว่าคือว่าให้มันท่วมท่วมไปซะ
อืม
มันจะได้แต่ก็ไม่สำเร็จนะ มันก็ยังอยู่
ฮะ
เพราะฉะนั้นลงท้ายเราเอารถถังมาไล่มัน
<laughs> โอเคทีนี้ป๋าผมเข้ามาสู่สถานการณ์ปัจจุบันดีกว่าก่อนที่จะหมดเวลาในช่วงแรกเนี่ยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของคสช.เนี่ยนะตกลงแล้วยังไงฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย จะรอดหรือเปล่าเห็นว่าจะมีการต่ออายุอีกสัก2 ปีเพราะว่ามีงานเยอะแล้วก็ประชาชนเนี่ยก็อยากจะให้ทำงานต่อเพราะบ้านเมืองเนี่ยสงบดีมันยังไงฮะพลเอกประยุทธ์จะ อยู่ต่อจะมีการต่ออายุหรือจะอะไรยังไงถามใครคงไม่รู้เรื่องเท่ากับถามป๋าละผมขอถามป๋าละครับ
ตอนนี้นะเรามีความมั่นใจมากในตัวพลเอกประยุทธ์ เพราะประยุทธ์เนี่ย มันจะโง่จะบ้าไงนะแต่มันมีความกล้า
อืม
สมกับที่เป็นทหารเสือราชินี
ฮะ
สมกับที่มันเป็นนักร้องคาราโอเกะ คือเวลาพระราชินีเสด็จนะไอ้เนี่ยจะเป็นพิธีกร
ครับ
ชอบร้องเพลงชอบแซวนู่นเนี่ยนะมันพูดเก่ง
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ทำโพลสั่งทำโพลนะ ร้อยละประมาณ99เนี่ยนะบอกให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกต่อ
ฮะ อืม
วงเล็บตลอดชาติไปเลยนะ
ครับ
แล้วก็ บอกว่าทีนี้มันก็น่าเกลียดเราก็เลยบอกวิธีนี้บอกว่า เรียกร้องให้มีการปฏิรูปก่อนมีการเลือกตั้ง
อืม
การปฏิรูปเนี่ยต้องปฏิรูปโดยสมบูรณ์
ครับ
สมบูรณ์นี่หมายว่า 100% นะ
อืม
99 ก็ไม่สมบูรณ์
ฮะ
ก็คงไม่นานสัก20 ปีละแล้วค่อยมาดูกันใหม่
แม่แต่ว่าพูดถึงว่าไอ้รัฐธรรมนูญเดิมๆที่เราเคยใช้กันเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นประชาธิปไตยอยู่แล้วอย่างรัฐธรรมนูญปี 2540 เนี่ยทำไมเราไม่หยิบเอารัฐธรรมนูญปี 2540 แล้วก็เอามาปรับปรุงแก้ไขนะฮะถ้าเกิดบอกว่าจะปฏิรูปให้มันเป็นระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ซึ่งรัฐธรรมนูญปี 2540 เนี่ยก็ยังไม่ถือว่าเป็นประชาธิปไตยที่มันสมบูรณ์นะเพราะว่าตัวของสถาบันกษัตริย์เองเนี่ยยังมีส่วนเข้ามายุ่งเกี่ยวทางการเมือง
เธออย่ามาพูดในคำว่าประชาธิปไตยนะมันแสลงหู
ฮะ
เราต้องอย่าลืมว่าถ้าเธอพูดอย่างนี้เท่ากับเข้าข่าย112นะ
อืม
ประชาธิปไตยแปลว่าอะไรประชาชนเป็นใหญ่ใช่ไหม
ฮะ อืม
แสดงว่าใหญ่กว่าในหลวงหรือเปล่า มันเข้าข่ายนะฉันขอเตือนนะคำนี้
<laughs> แล้วในหลวงจะใหญ่กว่าประชาชนได้ยังไงล่ะในเมื่อในหลวงอาศัยประชาชนอยู่
เนี่ยนะต่อไปฉันจะบัญญัติในกฎหมายอาญามาตรา112เนี่ย
ฮะ
ใครพูดคำว่าประชาธิปไตยจะเข้าข่าย
อืม
มันต้องพูดคำว่าราชาธิปไตย
ฮะ
ถ้าเธอพูดคำว่าประชาธิปไตยแล้วพระราชาไปอยู่ไหน
อืม
มันจะใหญ่กว่าได้ยังไง
ครับ
พระเจ้าอยู่หัวแล้วมาอยู่ซ้อนหัวอีกทีเหรอ
อืม
พระเจ้าอยู่หัวคือในหลวงอยู่บนหัวเรา
ฮะ
เพราะฉะนั้นเราปกครองระบบราชาธิปไตยนะ
อืม
ไม่ใช่ประชา
ฮะ
แล้วปัจจุบันนี้ต้องพูดชัดเจนว่าเราไม่ได้ปกครองประชาเราปกครองระบอบ ราชาธิปไตยที่มีทหาร เป็นหัวหน้า
ฮะ
เธอต้องพูดความจริงเนี่ยเธออย่ามาไอ้ประชาธิปไตยนี่มันคำที่อเมริกาเขาใช้เรียก
อ้าวแล้วไหนที่บอกว่ายึดอำนาจเข้ามาเพื่อที่จะปฏิรูปประเทศให้มันเป็นระบอบประชาธิปไตยที่มันสมบูรณ์สรุปแล้วไม่ปฏิรูปให้มันเป็นประชาธิปไตยเหรอฮะ
ประชาธิปไตยจริงแต่สมบูรณ์เนี่ยจะต้อง มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
อืม
เธอตกประวัติศาสตร์ฉันอยากจะบอกให้นักเรียนทั้งหลายเยาวชนนะเยาวชนที่มารับทุนประเภท เยาวชนตัวอย่าง
ฮะ
ฉันอยากจะสอนพวกเธอในฐานะที่ฉันเป็นประธาน องค์กร รักแผ่นดินไทยเนี่ยนะตอบแทนคุณแผ่นดินเนี่ย
อืม ครับ
ท่านอยากจะสอนเธอว่าไอ้คำว่าประชาธิปไตยเนี่ยนะ มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องมีแต่สิ่งสำคัญของประชาธิปไตยก็คือว่า
อืม
เรามีพระเจ้าอยู่หัว
ฮะ
ถ้ามีพระเจ้าอยู่หัวเรามีรัฐธรรมนูญแล้วจำไว้อย่างหนึ่งนะ การเปลี่ยนแปลงการปกครอง2475เนี่ยเขาไม่ได้เปลี่ยนเป็นประชาธิปไตยนะ
ครับ
แต่เขาเปลี่ยนเป็นราชาธิปไตยจำไว้เลยออกข้อสอบนะ
<laughs> คง
เอ็นทานเนี่ยนะเปลี่ยนเป็นราชาธิปไตยที่มีรัฐธรรมนูญ
แม่
เขาไม่ได้เปลี่ยนเป็นประชาเขาเปลี่ยน ราชาธิปไตยเพราะว่ายังมีเจ้า
แม่
เจ้าเป็นคนพระราชทานรัฐธรรมนูญเห็นไหมรัชกาลที่7เนี่ย
ฮะ อืมอืม
10 ธันวา 2475วันรัฐธรรมนูญ
ฮะ
ใครให้รัฐธรรมนูญ
อืม
พระเจ้าอยู่หัวเป็นคนให้รัฐธรรมนูญนะ
ฮะเฮ้ยแต่
เพราะฉะนั้นพระราชาเป็นใหญ่อย่าเข้าใจผิด
โอเคครับ ป๋าเดี๋ยวเราพักกันแป๊บนึงก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในเบรกต่อไปนะครับ
เชิญ
สนับสนุนโดยสำนักงานทรัพย์สินส่วนกษัตริย์ มั่งคั่ง มั่นคง แต่ประชาชนต้องพอเพียง สยามปาร์คสวนน้ำที่ใหญ่ที่สุดของสัตว์ไทย ไปไกลถึงสเปน